เอาจริงดิ โดดครับ โอ้โหนี่ YouTube เปล่าเนี่ย อ่า จะเลยจริง
เอาไปลงไอ้นี่ดิ
ๆนี่เกมเดียวสองอันแล้วนะ ฮ่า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 โดนไปสิ
แต่ไหมเดี๋ยวนี้
มาดิปะ
สองเลนดับหนึ่ง
เขาไปโดน โอ้โหสุดยอด
เฮ้ยดีมากดีมาก
โอ้โห โอ้โหนี่คนละเรื่องกับเกมเมื่อกี้เลย
ตีโดนแล้วถึงใช่ไหม